มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บิ๊กป้อมกำชับดูแลผู้ชุมนุมเสมือนลูกหลาน พลโทคงชีพ ต้นตระวานิชนะคะ โฆษกประจำรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผย ถึงการดูแลสถานการณ์ชุมนุมในภาพรวมของฝ่ายความมั่นคงว่า พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี ได้แสดงความห่วงใยถึงผู้เข้าร่วมชุมนุมในสภาพอากาศที่แปรปรวนนะคะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพและช่วยกันรักษามาตรการ การควบคุมโรค ควบคู่กันไปนะคะ พร้อมทั้งเป็นหูเป็นตาเฝ้าระวังแล้วก็ช่วยดูแล ช่วยเหลือความปลอดภัยซึ่งกันและกันค่ะ พลโทคงชีพกล่าวว่าพลเอกประวิตรนะคะยังได้กำชับ การทำงานของฝ่ายความมั่นคง โดยเฉพาะตำรวจ ให้ทำงานด้วยความเข้าใจไม่ไปคุกคามในสิทธิและเสรีภาพการแสดงออกทางความคิดของผู้ชุมนุม ในกรอบกฎหมายที่สามารถทำได้นะคะ พร้อมทั้งให้รับฟังความคิดเห็นและดูแลผู้ชุมนุมเสมือนลูกหลาน และคนไทยด้วยกัน และย้ำว่าต้องไม่ใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมอย่างเด็ดขาด และให้เฝ้าระวังการแทรกแซงจากบุคคลที่สามและการฉวยโอกาสทางการเมืองที่อาจจะมีขึ้นได้ค่ะ พลเอกประวิตรนะคะกำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ มีการแจ้งเตือนและทำความเข้าใจกับผู้ชุมนุมเป็นระยะระยะ หากมีการละเมิดกฎหมายและจำเป็นต้องบังคับใช้กฎหมายและขอให้ดูแล และอำนวยความสะดวกการจราจรโดยพื้นที่ที่รอบชุมนุมนะคะ เพื่อมิให้การสัญจรของประชาชนที่ผ่านไปมาได้รับความเดือดร้อน พลโทคงชีพกล่าวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ